การร่วมมือที่เปลี่ยนแปลงเกมของ Intel และ AMD อนาคตของ x86 จะไปไหน ในโลกของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการร่วมมือระหว่างสองยักษ์ใหญ่ Intel และ AMD ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นที่สนใจอย่างยิ่งแต่ทำไมการร่วมมือครั้งนี้ถึงสำคัญมาก และมันจะส่งผลต่ออนาคตของ x86 อย่างไร มาพบคำตอบกันเลย แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง Intel และ AMD ได้ร่วมกันประกาศความสำเร็จครบรอบ 1 ปีของกลุ่มที่ปรึกษาระบบนิเวศ x86 x86 Ecosystem Advisory Group EAG และเปิดตัวมาตรฐานฟีเจอร์ใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการคอมพิวเตอร์อย่างลึกซึ้งด้วยเป้าหมายเพื่อสร้างมาตรฐานกลางที่ทำให้นักพัฒนาทำงานง่ายขึ้น และผู้ใช้งานจะได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์จากค่ายไหนก็ตาม หัวใจของการร่วมมือครั้งนี้คืออะไร กลุ่ม EAG ก่อตั้งขึ้นในเดือนตุลาคม 2024 เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทาง และสร้างมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับสถาปัตยกรรม x86 ด้วยเป้าหมายหลักคือการเพิ่มความเข้ากันได้ compatibility ความสามารถในการคาดการณ์ predictability และความสอดคล้องกัน consistency ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้โปรเซสเซอร์ x86 ทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด กลุ่ม EAG ได้เปิดตัวมาตรฐานฟีเจอร์ใหม่ 4 อย่างที่จะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของคอมพิวเตอร์ในยุคถัดไป AVX10 ชุดคำสั่งแห่งอนาคตที่เพิ่มพลังการประมวลผลทำให้ CPU ทำงานที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้น FRED Flexible Return and Event Delivery สร้างรูปแบบ การจัดการ Interrupt ที่ลด delay และเพิ่มความเสถียรของระบบ ChkTag แท็กหน่วยความจำที่อุดช่องโหว่ความปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ ช่วยให้แอปพลิเคชัน และระบบปฏิบัติการมีความปลอดภัยสูงขึ้น ACE Advanced Matrix Extensions for Matrix Multiplication สร้างมาตรฐานสำหรับการคำนวณเมทริกซ์ที่เป็นหัวใจของ AI และ Machine Learning แต่คำถามที่น่าสนใจคือการร่วมมือครั้งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของ x86 อย่างไร และมันจะส่งผลต่อผู้ใช้งานอย่างเราหรือไม่ การที่ Intel และ AMD ร่วมกันสร้างมาตรฐานใหม่เหล่านี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในวงการคอมพิวเตอร์ และที่สุดท้ายแล้ว ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือผู้ใช้งานอย่างเราทุกคนนั่นเอง คุณคิดยังไงบ้าง การร่วมมือครั้งนี้ของ Intel และ AMD จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของ x86 อย่างไร มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ